เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ suzuki ertiga ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้หน้าคลัตช์เสียนะครับ เช็คดูเมื่อกี้นี่ถือว่าคอมยังหมุนได้นะ คอมหมุนได้ ถ้าคอมหมุนไม่ได้คอมล็อก ต้องเปลี่ยนคอมแอร์ เดี๋ยวจะลองซ่อมเบื้องต้นนะครับ คลัตช์แม่เหล็กเสียนะครับ ก็จะเปลี่ยนชุดคลัตช์แบบไม่ปล่อยน้ำยาให้ รถใช้งานมาแล้ว 250,594 หรือ 250,594 กิโลเมตร
ตัวตั้งมีบน
รถ suzuki ertiga นะคะ ช่างจะจัดการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ใหม่นะคะ แบบไม่ปล่อยน้ำยานะคะ และไม่ถอดคอมนะคะ จะประกอบตัวมูเล่เข้าไปนะคะ เจอปัญหานะคะ ก็คือตรงคอคอมนะคะสึกค่ะ และตัวร่องใส่กิฟนะคะ ล็อกมูเล่นะคะ เหมือนจะขาดนะคะ อันนี้นะคะ มันดิ้นได้นะคะ เปลี่ยนแบบ ไม่ปล่อยน้ำยาไม่ได้นะคะ เราต้องถอดคอมส่งลงกลึงนะคะ นี่นะคะ ตัวลูกปืนเก่าหรือว่าชุดคลัตช์เก่านะคะ กินคอคอมนะคะ ตัวชุดหน้าคลัตช์นะคะ ของรถ suzuki ertiga นะคะ ตัวชุดด้านบนนี้นะคะ จะเป็นของเก่าของลูกค้านะคะ ที่เกิดการเสียหายนะคะ ก็คือตัวแผ่นหน้าขาดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวแผ่นหน้าเก่าของลูกค้านะคะ ขาดออกจากกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ ตัวด้านล่างนี่จะเป็นของใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ จัดการเปลี่ยนแบบไม่ปล่อยน้ำยาแอร์นะคะ เดี๋ยวให้ช่างลงมือประกอบลงรถค่ะ Suzuki Ertiga นะคะ จัดการเปลี่ยนตัวกิฟล็อกชุดคลัตช์นะคะ ด้านบนจะเป็นของเก่านะคะ ตัวนี้นะคะ แตกนะคะ มันร้อนเกินนะคะ ตัวใหม่ที่เราจัดลงให้นะคะ ก็เป็นอะไหล่มาตรฐานเดนโซค่ะ
มันมีตัวนั่นแหละ ปักมัน ปัก
การเปลี่ยนหน้าคลัตช์แบบไม่ปล่อยน้ำยานะคะ ไม่ถอดคอมแอร์ออกมานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
วันนี้วันพระนะครับ ขอพรบารมีจากครูบาเจ้าศรีวิชัย และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเชียงใหม่ ให้ช่วยคุ้มครอง คนเชียงใหม่นะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจาก โควิดโอไมครอนนะครับ ก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันนะครับ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ ใส่หน้ากากอนามัย 8:47 นาที ร้านเปิด 9 โมงนะครับ
เต็มรถเลย
ก็ มี งานรอด้านนอก ส่งงาน Ford Focus นะครับ แล้วก็ Mazda 3 Mazda 3 คันนี้ก็ จะเปลี่ยนตู้แอร์ เปลี่ยนแผงแอร์ ไดเออร์วาล์วล้างระบบ จะเปลี่ยนชุดคลัตช์นะฮะ ตัว Suzuki Ertiga นะครับตัวนี้ ก็ 200,000 กว่าโล แผ่นหน้าคลัตช์ขาดตัวนี้เป็นคอมนิปปอนเดนโซ่นะฮะแผ่นหน้าคลัตช์เหล็กขาด ก็ คอสึกนะคอสึกเดี๋ยวต้องส่งลงกลึงฝังปอก แล้วก็เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์ว นะครับเสนออะไรเป็นเซตนะครับ ก็ คือจะให้เปลี่ยนหน้าคลัตช์ แบบไม่ปล่อยน้ำยา รถ 200,000 กว่าโลนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เนื่องจากสภาพโดยรวมของระบบไม่พร้อมนะฮะ พอแผ่นหน้าขาดคอกิ๊บล็อก ล้าวกิ๊บล็อกขาดด้วยก็เลยต้องถอดคอมนะก็ มาแต่เช้านะครับ โฟกัสก็ติดเครื่องเช็คการทำงานละนะครับ ก็ร้านเปิด 9 โมงแต่งานก็มาแล้วนะช่างก็เริ่มลงมือแล้วครับ ก็ช่างลงมือกันแต่เช้านะครับออกมาละ คอมแอร์ นะฮะ นี่ สภาพแผ่นหน้าเนี่ยคอร้าวแบบนี้นะครับ นะ แล้วเราจะเปลี่ยนได้ยังไงเนาะถามว่า นะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันร้าวละ จะเห็นแล้วนะแสงเข้าแล้วนะครับ สภาพนะครับ คอ เห็นไหมฮะว่า คอกิ๊บล็อกตรงเนี้ย นะคอกิ๊บล็อกนี่แหว่งแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ แหว่งแล้วนะเห็นนะฮะเห็น นะจะเห็นแล้วว่าคอกิ๊บล็อกนี่แหว่งเลย เนี่ยสอดเข้าไปได้เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหม จริงๆคอตรงนี้มันจะต้องติดกัน แล้วมันทำให้กิ๊บล็อกเนี่ยขาดไปละ นะทำให้กิ๊บล็อกตรงนี้ขาด กิ๊บล็อกขาดแล้วก็คอตรงนี้สึก นะคอตรงนี้สึก จะเห็นแล้วนะสภาพคอ นะเนี่ย ผม ให้ดูชัดๆเนาะ ทางออกของปัญหาคือ1เปลี่ยนคอมใหม่พร้อมไหมถ้าไม่พร้อมทางเลือกที่2นะฮะเปลี่ยนฝา เปลี่ยนฝาแล้วคอมซูซูกิรุ่นนี้คอม3หูรุ่นนี้ นะฮะหากันให้ตายหากันทั้งวันนะครับ ก็ไม่มีนะครับ นะไม่มีเป็นรุ่น3หูนะฮะ ฉะนั้นทางออกของเราคือ ฝังปลอกคอคอมใหม่ นะฝังปลอกคอคอมใหม่ ก็ต้องใช้ความสามารถของ ทาง ช่างที่เขากลึงนะฮะ ทั้งประสบการณ์ทั้งเครื่องมือในการทำคอตรงนี้ให้มันกระชับ แล้วสามารถใส่ มูเล่ได้นะมูเล่ได้ นะครับตัวนี้หน้าคัด เรียบร้อยไปแล้วนะฮะหน้าคัดเรียบร้อยไปแล้วพังไปเรียบร้อยเหล็กหน้ากระจุยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะส่งลงกลึงนะฮะเดี๋ยวจะส่งลงกลึง 200,000 กว่าโลเดี๋ยวลองเทสกำลังอัดนิดนึง เอาแผ่นหน้าใหม่มา ด้านอัดดีนะครับ ด้านดูดดีครับ แต่ด้านเนี้ยยุ่งไป ออกไปก่อนยิ้มออกไป นะอันนี้ยุ่งไปละโอเคนะครับด้านดูดด้านอัดดีครับ
ถ่ายน้ำมันคอมนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมานะคะ
ส่งลงกลึงครับ เดี๋ยวช่างจัดการงานอื่นนะฮะ ชุดคลัตช์แอร์ใหม่นะฮะแล้วก็ตัวในส่วนของคลิปล็อกที่เราจัดให้เดี๋ยวต้องส่งให้ลงกลึงแล้วจะได้ ฝังปอกแล้วลองประกอบให้เรียบร้อยดูเลยฮะ
เซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ของรถ suzuki ertiga หลักๆนะคะก็จะเป็นตัวชุดคลัตช์นะคะที่มีการเสียหายนะคะ ก็คือตัวแผ่นหน้านะคะมีการขาดนะคะ แบบนี้นะคะ ตอนแรกลูกค้าจะเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์นะคะแบบไม่ปล่อยน้ำยาแอร์นะคะ ช่างทำการถอดเปลี่ยนแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าเจอตัวคอคอมสึกนะคะ ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้นะคะต้องถอดคอมส่งลงกลึงนะคะเพื่อฝังปลอกคอคอมใหม่ แล้วก็มีตัว expansion valve นะคะตัวนี้ตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวไดเออร์ที่ตั้งแต่ติดรถนะคะแล้วก็กรองแอร์อีก1ชิ้น เซตนี้จะเป็นเซตอะไหล่เก่าของลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้ค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตอะไหล่ใหม่นะคะก็จะมีเปลี่ยนตัว expansion valve 1 ตัวนะคะตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โล เปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนซ่อมอะไหล่นะคะตัวลูกยางโอลิงก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็มีเปลี่ยนตัวไดเออร์1ลูกนะคะ ไดเออร์ก็แนะนำเปลี่ยนทุกๆ30,000 โล แล้วก็ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอมนะคะ เพื่อไปฝังปลอกคอคอมนะคะ เปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ แล้วก็ถ่ายน้ำมันคอม เราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ มีเปลี่ยนตัวกรองแอร์1ชิ้นนะคะ กรองแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโพเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ได้ดีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเซตอะไหล่ใหม่และอะไหล่เก่าของรถ suzuki ertiga ค่ะ
แผงแอร์ออกมาแล้วนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนไดเออร์นะฮะ ลองไปถามเล่นๆเนาะว่าไดเออร์ในศูนย์ขายลูกเท่าไหร่นะฮะ บางที่ไม่แบ่งขายอะไรนะฮะจะขายยกแผง ที่ร้านเราสั่งอะไรมานะครับ เปลี่ยนเฉพาะไดเออร์ได้เดี๋ยวจะเช็ครั่วนะเช็ครั่วแผงแอร์ก่อน แผงแอร์ใช้งานมา 200,000 กว่าโลมีการรั่วซึมไหมนะฮะ ต้องรู้ก่อนนะครับเช็ครั่วก่อน เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนไดเออร์ให้
ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์นะคะ เดี๋ยวเรานำไปเช็ครั่วนะคะ เช็ครั่วแผงแอร์รถ suzuki ertiga นะคะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนตัวไดเออร์ลูกใหม่นะคะ ก็นำมาเช็ครั่วนะคะ ตรงข้อต่อเข้าไดเออร์นะคะ ก็ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนลูกยางโอลิงให้2ตัวนะคะ
กำลังคิดอยู่วางแผน
แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถได้ค่ะ
ตีแล้วไหม ตีมันหวาน ตีมันหวานตีมันหวาน
เช็ครั่วแผงแอร์รถ suzuki ertiga นะคะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนตัวไดเออร์ลูกใหม่นะคะ ก็นำมาเช็ครั่วนะคะ ตรงข้อต่อเข้าไดเออร์นะคะ ก็ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนลูกยางโอลิงให้2ตัวนะคะ
กำลังคิดอยู่วางแผน
แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถได้ค่ะ เป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหม้อน้ำนะคะ ของรถ suzuki ertiga ค่อนข้างเยอะนะคะ อุดตันทำให้การระบายความร้อนได้ไม่ดีนะคะ
คันนี้นะฮะเกิน 60,000 โลไป 2 รอบ 3 รอบ ก็จะเปลี่ยนวาล์วด้วยนะฮะ จะได้ฉีดน้ำยาได้แม่นยำ ตัวระบบแอร์ของ suzuki ertiga นะครับเป็นแอร์2ตอนมีการแยกไปตู้หลังแต่งานซ่อมวันนี้จะเป็นงานซ่อมบำรุงในส่วนของเปลี่ยนวาล์วตู้หน้านะครับ ในส่วนของตู้หลังเรายังไม่ได้ยุ่งอะไรนะเพราะว่าเสนองบเข้าไปนี่ก็เป็นการซ่อมบำรุงระบบแอร์ที่เราเห็นว่ามี ส่วนเสียนะครับทำให้ แอร์ไม่เย็นคือคลัตช์คอมแอร์นี่หลักๆเลยคลัตช์คอมแอร์นี่แน่นอนละ แล้วก็คอคอมสึกนะฮะก็ต้องส่งลงกลึง แล้วก็เปลี่ยนไดเออร์ที่ควรเปลี่ยนทุก 30,000 โลนะฮะแล้วก็เปลี่ยน expansion valve ที่ควรเปลี่ยนที่ 60,000 โล นะครับ จะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม
ช่างลงมือประกอบคอมลงรถนะคะ จัดการใส่กล่องแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงานค่ะ ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้นะคะ สภาพน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างสกปรกนะคะ เพราะเมื่อเช้าเป่าแผงหม้อน้ำนะคะ มีแต่ฝุ่นนะคะ